ครับเรามาดูแบบฝึกหัดท้ายบทที่2นะครับเป็นในส่วนของคำถามมีทั้งหมดอยู่6ข้อเนาะนะครับเรามาเริ่มจากข้อที่1นะครับ เขาว่าเด็กคนหนึ่ง เดินทางไปทิศตะวันออก150เมตรนะครับสเก็ตภาพไปด้วยเลยนะครับ150เมตร แล้วเดินกลับทางเดิม30เมตรไปทางทิศตะวันตก โอเคกลับมาทางนี้30เมตรนะครับ มีคำถามอยู่2ข้อนะครับกอไก่เขาถามว่าระยะทางทั้งหมดที่เด็กคนนั้นเดินทางได้เป็นเท่าใดนะครับ ก็ระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับไม่ว่าจะเคลื่อนที่ไปที่ใดก็แล้วแต่เราก็จะบวกกันทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้น ในส่วนของระยะทางนะครับก็จะได้เป็น โอเคระยะทางนะครับ ก็จะเท่ากับ150บวกกับ30นะครับก็จะตอบเป็น180เมตรนั่นเองครับ ต่อไปขอไข่นะครับการกระจัดของการเคลื่อนที่เป็นเท่าใดนะครับการกระจัด ของการเคลื่อนที่จริงๆแล้วไอ้เส้นที่ครูลากที่ครูวาดตัวนี้นะครับนะ สองเส้นนี้มันทับกันอยู่นะครับมันทับกันอยู่แต่กลัวมองไม่เห็นนะครับก็เลยวาดแยกออกมานะครับ การกระจัดให้เราลากจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้ายนะครับนี่ก็คือตำแหน่ง การกระจัดนะครับ ซึ่งในที่นี้ครูจะเขียนเป็นตัว เวกเตอร์ s แล้วกันนะครับ การกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับเราจะต้องบอกทิศทางด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการกระจัดในที่นี้นะครับก็จะ มีขนาดเท่ากับ เอา150นะครับลบ30ก็จะได้เท่ากับ120เมตรนะครับเป็นบวกด้วยนะครับ บวก120เมตรหรือ เครื่องหมายบวกตัวนี้ก็บ่งบอกว่า สมมติว่าตัวนี้นะครับ เราให้150เป็นบวกก็แสดงว่าเรากำหนดทิศทางขวาหรือทิศทางตะวันออกเป็นบวกนะครับ เมื่อหากมาแล้ว มันเป็นบวกก็แสดงว่าการกระจัดนี้ ไปในทิศทางที่เรากำหนด นั่นก็คือ ไปในทางทิศตะวันออกนั่นเองนะครับ โอเคการกระจัด120เมตรทิศตะวันออกนะครับนี่ก็คือข้อขอไข่ ต่อไปดูข้อที่2นะครับ รถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ได้30กิโลเมตรในครึ่งชั่วโมงแรกและเคลื่อนที่ได้ระยะทาง50กิโลเมตรในครึ่งชั่วโมงต่อมาอัตราเร็วเฉลี่ยใน1ชั่วโมงมีค่าเท่าใดนะครับ อัตราเร็วเฉลี่ยในที่นี้ครูจะเขียนเป็น v แล้วก็ห้อยด้วย av นะครับ ตามนิยามนะครับอัตราเร็วเฉลี่ยมันก็คือ ระยะทางทั้งหมดในช่วงที่เราพิจารณานะครับหารด้วยเวลาทั้งหมด ซึ่งระยะทางทั้งหมดนี้นะครับครูจะเขียนเป็นตัว ซิกมา s แล้วกันนะครับในหนังสือเขาอาจจะเขียนเป็น ตัว d นะครับ ก่อนอื่นเราทำความเข้าใจก่อนนะครับถ้าในหนังสือนะครับ ซิกมา s ที่ครูเขียนตัวนี้มันก็คือตัว d นะครับระยะทางนะ มันก็ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับแล้วก็หารด้วยเวลาทั้งหมดครูเขียนเป็นซิกมา t นะครับ ระยะทางทั้งหมดในตอนนี้เราก็ เอา 30 กิโลนะครับ30 กิโลเมตรมาบวกกับ 50 กิโลเมตรอันนี้ครูไม่ได้เปลี่ยนหน่วยนะครับ แล้วก็หารด้วยเวลาครูใช้เป็นในหน่วยชั่วโมงเนาะนะครับครึ่งชั่วโมงบวกครึ่งชั่วโมงก็จะเป็น1ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นหน่วยที่ออกมาตอนนี้จะเป็นกิโลเมตรต่อ ชั่วโมงนะครับคำตอบก็คือ80 กิโลเมตรต่อ ชั่วโมง km ส่วน hr นะครับ ต่อไป เราไปดูข้อที่ 3 นะครับ เขาว่าชายคนหนึ่งดึงแถบกระดาษเครื่องเคาะสัญญาณเวลาซึ่งเคาะ 50 ครั้งต่อวินาทีนะครับปรากฏว่า จุดบนแถบกระดาษดังรูปนะครับเกิดจุดบนแถบกระดาษดังรูปเลย จงหาขนาดของความเร็วที่จุด A และ B โดยใช้ไม้บรรทัดวัดปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณนะครับ ซึ่งในที่นี้นักเรียนจะต้องมี ไม้บรรทัดสักอันนึงนะครับ แล้วก็ลองไปวัดที่หนังสือของนักเรียนดูนะครับ โอเคทีนี้ ในส่วนของการหาความเร็วที่จุด A นะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับนี่คือความเร็วที่จุด A นะครับ กูเขียนเป็น VA แล้วกันนะครับ โอเคเขียนเป็น VA นะครับ ในการหา ในที่นี้เขาต้องการหา ขนาดความเร็วนะครับขนาดความเร็วที่จุด A แล้วก็เอาระยะทางนะครับ ไม่ใช่ระยะทางเอาขนาดของการกระจัดนะครับเอาขนาดของการกระจัด ที่ คร่อมจุด A ตัวนี้นะครับ นะกลัวจากนี้ไปนี้นะครับนี่ก็คือขนาดของการกระจัดกูเขียนเป็น SA แล้วกันนะครับ ซึ่งนักเรียนก็วัดออกมาว่า ระหว่าง 2 จุดนี้นะครับ มันมีความยาวเท่าไหร่นั่นแหละคือขนาดการกระจัดนะครับ ก็เอาขนาดการกระจัด SA หารด้วยเวลาในช่วงนี้นะครับในช่วงจาก จุดนี้ไปยังจุดนี้ ซึ่งจริงโจทย์บอกชัดเจนนะครับว่าไอ้เครื่องเคาะสัญญาณเวลาตัวนี้นะครับ เคาะ 50 ครั้ง ต่อวินาทีหมายความว่าใน 1 วินาทีจะเคาะ 50 ครั้งนะครับจะเคาะ 50 ครั้ง ฉะนั้น ในระยะ 1 ช่วงจุดตัวนี้นะครับ1ช่วงจุด ที่เราเห็นเขียวๆตรงนี้นะครับมันก็คือเวลา1ส่วน เวลา1ส่วน50 วินาที นะครับ1ช่วงจุดตัวนี้ก็คือ1ส่วน50 วินาทีฉะนั้นระยะ SA ตัวนี้มันก็คือ2ช่วงจุดใช่ไหมครับ2ช่วงจุด เวลามันก็จะเป็น 2 ส่วน 50 วินาทีนะครับ โอเคนะ นี่ก็ คือให้นักเรียนจำไว้ว่า 1 ช่วงจุดเวลาที่ใช้ก็คือ1ส่วน50 วินาที ถ้าเป็น 2 ช่วงจุดก็คือ2ส่วน50 วินาทีนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ครูวัดออกมาแล้วนะครับSA ที่วัดได้นะครับ อันนี้ จะได้อยู่ที่ 0.5 เซนนะครับ ไอ้เจ้า SA ตัวเนี้ยใช้ไม้บรรทัดวัดออกมาแล้วจะได้ 0.5 เซนติเมตรนะครับ โอเคนะนี่คือไม้บรรทัดของครูนะครับ ถ้าเราจะตอบเป็นในหน่วยเมตร ต่อวินาที แล้วก็แปลง SA ขนาดของการกระจัดตรงนี้ในหน่วยเมตรแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น 0.5 เซนติเมตร เปลี่ยนเป็นเมตรก็คูณ 10 ยกกำลังลบ2นะครับ แล้วก็หารด้วยเวลา2ส่วน50นะครับ คำตอบที่ได้นะครับในส่วนนี้ ก็ให้นักเรียนเอา 50 มันเป็นเศษซ้อนเนาะนะครับก็50 ข้างล่างย้ายขึ้นไปคูณด้านบนนะครับ ก็จะเป็น 0.5 นะครับคูณกับ 50 แล้วก็หาร 2 แล้วก็คูณ 10 ยกกำลังลบ2นะครับ โอเคคำตอบที่ได้ในส่วนนี้นะครับว่าจะได้เท่ากับ 0.125 เมตรต่อ วินาทีนะครับ นี่ก็คือ ขนาดของความเร็วที่จุด A นะครับ ต่อไปถ้าเราต้องการหาขนาดของความเร็วที่จุด B แล้วก็คิดเหมือนกันนะครับ เราไปดู ต่อนะครับ จุด B คือตรงนี้นะครับ ต้องการหาขนาดความเร็วที่จุด B VB ตรงนี้คุณเขียนเป็น VB แล้วกันนะครับ VB ก็ให้เรานะครับ คิดระยะนะครับ จาก คิดระยะเขาเรียกว่าระยะที่คล่อมจุด B จุดนั้นนะครับ นั่นก็คือกูเขียนเป็น SB ตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ระยะตรงจุดนี้นะครับถามว่ามันต้อง ใช้เป็น 1 ช่วงจุดต้องใช้เป็น 2 ช่วงจุด เสมอเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่จำเป็นนะครับให้นักเรียนจำไว้นะครับว่า สมมุติเนาะครูสมมุติแล้วกันนะครับสมมติเราต้องการหา ว่า ขนาดของความเร็วณตำแหน่งนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ นักเรียนไม่จำเป็นต้องใช้จุดนี้กับจุดนี้นะครับ เราอาจจะใช้เป็น จุดนี้กับจุดนี้ก็ได้โอเคไหมครับถ้าใช้จุดนี้กับจุดนี้หมายความว่าsorry ครับ อาจใช้จุดนี้เป็นจุดนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใช้จุดนี้ระยะก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับซึ่งเวลาก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเวลาก็จะเพิ่มขึ้นเป็น4ช่วงจุดโอเคไหมแต่ถ้าเราคล่อมแค่2ช่วงจุด ย้อนกลับมาดูตัวนี้นะครับ ถ้าส่วนเราคล่อมแค่2ช่วงจุดตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นนะครับแล้วก็วัดระยะจาก จุดนี้ไปยังจุดนี้นะครับได้เท่าไหร่อันนี้คือใช้ไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็ SB เนื่องจากมันคร่อมแค่2ช่วงจุดนะครับ2ช่วงจุดมันก็คือ2ส่วน50วินาทีนะครับ2ส่วน50วินาที มัน SB ได้เท่าไหร่นะครับ SB เราวัดออกมานะอันนี้จะได้อยู่ที่ 1.8 เซนติเมตรนะครับซึ่งครูเปลี่ยนเป็นเมตรนะครับ ในส่วนนี้เป็น 1.8 เซนติเมตร ซึ่งนักเรียนอาจจะ ไม้บรรทัดนักเรียนอาจจะวัดไม่ได้เท่านี้นะครับแล้วก็ อาจจะใช้ตัวเลขที่เราวัดได้เลยนะครับไม่เป็นไร คำตอบอาจจะไม่ตรงกันนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับโอเคเปลี่ยนเป็นเมตรนะครับก็ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ2เนาะนะครับ เซนตินะครับ แล้วก็หารด้วย2ส่วน50เหมือนเดิมนะครับย้ายไอ้เจ้า50ขึ้นไปคูณด้านบนนะครับก็จะเป็น1ส่วน 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ2นะครับแล้วก็คูณกับ50แล้วก็หารด้วย2นะครับ ในส่วนนี้คำตอบที่ออกมาได้นะครับครูหารออกมาแล้วจะได้เป็น 0.450 นะเมตรต่อวินาทีนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือ ขนาดของความเร็ว ที่จุด B นะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่4นะครับ ข้อ4เขาว่าถ้าเราปล่อยนะครับถ้าเราปล่อยก้อนหินให้ตกแบบเสรีในขณะเดียวกับที่เราขว้างก้อนหินก้อนหนึ่ง ลงมาตามแนวดิ่งนะครับก้อนหินก้อนไหนจะตกถึงพื้นก่อนกันนะครับโอเคลองสังเกตภาพคร่าวๆนะครับก้อนหนึ่งปล่อย คำว่าปล่อยนะครับหมายความว่า ความเร็วต้นนะความเร็วต้น u เป็น0นะครับนี่คือคำว่าปล่อยนะครับอีกก้อนหนึ่งขว้างลง ก้อนที่1กับก้อนที่2เนาะนะครับขว้างลงด้วยความเร็วต้น u ค่า1นะครับ ฉะนั้น <coughs> ก้อนไหนจะถึงพื้นก่อนนะครับจริงๆถ้าเราดูแล้วนะครับทั้ง2ก้อนนี้นะครับจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่ากันนะครับ a ของก้อนที่1จะเท่ากับ a ของก้อนที่2นะ เพราะว่าหลังจากที่ มันหลุดจากมือเราไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไม่คิดแรงต้านอากาศทั้ง2ก้อนนี้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่ากับค่า g หรือค่าความเร่งโน้มถ่วงนะครับหรือค่าความเร่งโน้มถ่วงนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากหาว่าอันไหนถึงพื้นก่อนอันนี้ถึงพื้นก่อนก็ต้องใช้เวลาน้อยกว่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูใช้สมการนี้ในการพิจารณานะครับ นั่นก็คือ v เท่ากับ u บวก at ซึ่ง a ในที่นี้ก็คือค่า g นะครับ gt โอเคใช้สมการนี้ในการพิจารณานะครับนักเรียนลองสังเกตนะครับถ้าสมมุติว่า มันจะถึงพื้นเร็วหรือถึงพื้นก่อนหมายความว่า กรณีที่มันถึงพื้นก่อนนะครับตกถึงพื้นก่อนเนี่ย หมายความว่าความเร็วปลาย มันจะต้องเรียกว่ามากกว่าใช่ไหมครับมากกว่า ทีนี้อันไหนความเร็วปลายมากกว่านะครับก้อนที่1กับก้อนที่2ให้เรามาสังเกตนะครับ ในส่วนของก้อนที่1นะครับก้อนที่1ก็ จริงๆนักเรียนดูที่ความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ มันจะต่างกันที่แค่ u ใช่ไหมครับเพราะ g เท่ากัน นะ นี่ลองสังเกตนะครับถ้าสมมติว่า u มันมากความเร็วต้นมากก็แสดงว่าความเร็วปลายตัวนี้มันต้องมากถูกไหมครับ ความเร็วปลายก็ต้องมาก นะ ถ้าสมมุติว่านะครับอันที่2ถ้าสมมติว่าความเร็วต้น u ตัวนี้มันน้อย นะครับ ความเร็วปลาย มันก็ต้องน้อย ถูกไหมครับความเร็วปลายมันก็ต้องน้อย ฉะนั้นนะครับก็ลองดูนะครับ ตามที่เราเช็ค concept มานะครับหมายความว่าก้อนไหนที่ความเร็วต้นมากก้อนไหนที่ความเร็วต้นมาก แสดงว่าความเร็วปลายมันจะมาก เมื่อความเร็วปลายมันมากหมายความว่าคือมันเคลื่อนที่ได้เร็ว มันก็จะถึงพื้นก่อนถูกไหมครับ ฉะนั้นสรุปเลยนะครับว่า สรุปตรงนี้นะครับตอบว่า ก้อนที่ขว้างนะครับก้อนที่ขว้างลง นะครับ จะถึง พื้น ก่อนนะครับ เหตุผลที่ถึงพื้นก่อนครูได้อธิบายไปแล้วนะครับเพราะว่าเราก็เช็คที่ความเร็วปลายเนาะอันไหนความเร็วปลายมันมากกว่าก็แสดงว่า มันถึงพื้นก่อนนะครับอันนี้ในเงื่อนไขที่ปล่อยที่ระดับเดียวกันนะครับโอเคนะ ต่อไป เราก็ไปดูนะครับข้อที่5ต่อเลย ข้อที่5นะครับปล่อยลูกบอล A ให้ตกแบบเสรีขณะที่ลูกบอล B ถูกโยนขึ้นไปในแนวดิ่งด้วยความเร็วต้นค่า1นะครับโอเคสเก็ตภาพคร่าวๆนะครับ A ปล่อยคำว่าปล่อยก็คือความเร็วต้นเป็น0นะครับให้ตกแบบเสรีอีกก้อนหนึ่งนะครับเป็นก้อน B โยนขึ้นไปด้วยความเร็วต้น ค่า1นะครับเป็น UB แบบนี้นะครับ หลังจากที่ลูกบอลทั้งสองเคลื่อนที่ออกจากมือไปแล้วนะครับ keyword อยู่ตรงนี้ครับเคลื่อนที่ออกจากมือไปแล้วจงเปรียบเทียบความเร่งของลูกบอลทั้งสองกรณีถือว่าไม่คิดแรงต้านอากาศนะครับ ถ้าสมมติว่ามันหลุดจากมือเราไปแล้วเนี่ยนะครับทั้ง2ก้อนตัวนี้นะครับทั้ง2ก้อนไม่ว่าจะเป็นก้อน A กับก้อน B จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่ากันนะครับ ความเร่งทั้ง2ก้อนจะเท่ากันนั่นก็คือความเร่งเนื่องจาก แรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับ สรุปก็คือ ทั้ง2ก้อนจะมีความเร่งเท่ากันนะครับ G ตัวนี้ก็คือความเร่งโน้มถ่วงนะครับ ทีนี้ครูอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับเหตุผลที่ความเร่งมันเท่ากันนะครับก็เพราะว่าถ้าสมมติเราเรียนกฎของนิวตันมาแล้วนะครับ ขณะที่วัตถุ มันเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะเคลื่อนที่ในแนวดิ่งโดยที่เราไม่คิดแรงต้านหรือไม่มี แรงภายนอกอื่นๆมากระทำเนี่ยนะครับวัตถุมันจะมีแค่แรงเดียวมากระทำนะครับนั่นก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือ mg นะครับก็คือ mg ฉะนั้น เราอยากทราบว่าไอ้เจ้ามวลก้อนนี้มันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่นะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่ ในส่วนนี้ถ้าเรียนกฎของนิวตันมาแล้วนะครับแล้วก็จะใช้กฎข้อ2ของนิวตันนะครับนั่นก็คือซิกมา F เท่ากับ ma มาอธิบายนะครับซึ่งซิกมา F ในที่นี้ก็คือแรงลัพธ์ที่กระทำต่อไอ้เจ้ามวลก้อนนี้ซึ่งมันก็คือแรง mg นั่นเองนะครับจากมันเท่ากับ ma เราจะได้ m ตัด m ไปนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราไม่คิดแรงต้านอากาศนะครับ ขณะที่วัตถุมันลอยหลังจากที่หลุดมือไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่ากับค่า g โดยที่ไม่ขึ้นกับขนาดของมวลด้วยนะครับ โอเคนะครับ ไม่ว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงนะครับความเร่งโน้มถ่วงจะมีทิศลงในแนวดิ่งเสมอเพราะฉะนั้นมันจึงเท่ากันทั้ง2กรณีครับ อันนี้คือในส่วนเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่6ครับ ขณะวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นหรือเคลื่อนที่ลงตามแนวดิ่งภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ และมีค่าคงตัวได้แก่ปริมาณใดนะครับอันนี้ก็ตอบเลยนะครับ ว่า ปริมาณที่มีค่าคงตัวเสมอเลยนะครับนั่นก็คือ ความเร่งโน้มถ่วงนะครับ โอเคความเร่ง โน้มถ่วงนะครับอันนี้จะเท่ากันเสมอนะครับไม่ว่าเราจะโยนวัตถุขึ้นหรือปล่อยวัตถุลงนะครับ ตลอดการเคลื่อนที่จะมีความเร่งคงที่นะครับทั้งขนาดและทิศทางด้วยนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ